สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันคือเก่านะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจัดเมนูเด็ดครับพี่น้องเมนูเด็ดนั่นก็คือเอ่อหอยแครงจักรพรรดินะครับอย่าลวกแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องหอยแครงจักรพรรดินี่ก็คือเขาเรียกว่าภาคใต้เพิ่นเรียกว่าราชาแห่งหอยพี่น้องเบิ่งใหญ่คักใหญ่แน่เด้พี่น้องเกือบทอนกำปั้นผมผู้เด้พู้นนะ เออกำปั้นผมมันใหญ่ซื่อนะบ่แม่นหอยคางเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นหอยแครงแต่รอบนี้นี่เอ่อยังถือว่าน้อยอยู่เด้พี่น้องเพราะว่ามันบ่มีมีบ่หลายก็เลยได้มาแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ผักเฮากินกับผักโหระพาแซ่บๆกันเลยพู้นนะอืมน้ำจิ้มแบบ บอกเลยว่าเผ็ดคักเผ็ดแน่พี่น้องเหี่ยแตกเหี่ยแตนป๊าดเห็นเหี่ยเจ้าของแล้ว รับบ่ได้หลายคักหลายป๊าดโธ่ มามามา มากินนำกันครับ อืมราดซีฟู้ดลงไปครับพี่น้อง เดี๋ยว ผมโอ้กินนับคลิปบ่ถ้วนแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะครับ กว่าสิได้ อืม สุดยอด พี่น้องเอ้ย บ่หยาบครับ ฟังเบิ่งเสียงแล้วครับมันจะเป็นปุดปุดปุด อืม สุดยอดอีหลี ตัวที่สองแซ่บคือเก่า ราดลงไปน้ำจิ้มซีฟู้ด เด็ดอีหลีเด้อพี่น้อง อืมเอาออกจากอันนี้ให้เบิ่งพู้นน่ะ ตอนบักใหญ่ อืม พี่น้องเอ้ย ปุดปุดปุดดีครับเนี่ย อืมเอาตักออกจั่งซี้เอาพี่น้องจึงเห็นว่ามัน ใหญ่ขนาดใดแถมสดสดพร้อมเด้พี่น้อง นะครับเต็มแบบเนี่ยเต็มอย่างที่พี่น้องเห็นเลยครับ ส่งจากภาคใต้ส่งตรงจากภาคใต้หาเองตามธรรมชาตินะครับยามมีก็จั่งได้กิน อืม ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง ต้องสีเนาะ บางหนึ่งมันอยากเคียงแหน่จักหน่อย เอา นี่ อืม อืม ใส่ต่อไปนี่ บ่ได้ใหญ่คัก ผู้ใดว่ามันใหญ่โพดนี่ใส่นี่ก็แซ่บ พี่น้องหาลางคนว่าหอยคาง บ่แม่นหอยคางนะครับ อืม มาคักแท้ อืม สุดยอด อืม น้ำจิ้มแบบ สุดๆเลยครับ ความเผ็ด แต่ว่าผม ราดใส่นี่แล้ว ตอนก่อนถ่ายคลิป หวาน หวานอร่อยมาก ขันมันสดเป็นจังซี่แหละครับ ส่งรถรั่วพี่น้องไม่ได้ส่งแบบ ห้องเย็นเด้ ไม่ได้ส่งแบบแบบอุณหภูมิเด้ ส่งรถรั่วก็คือรถส่งน้ำร้าน ร้านอาหาร ร้านตำร้านนี่เนี่ยเขาเจ้าสั่งรถรั่วนี่แหละ แบบบ่ได้ แบบบ่ได้แซ่ฟิตครับ เผ็ดคักพี่น้องเอ้ยบัด ได้ราดน้ำจิ้มอีกบ่เนาะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม อืม มักหวานแซ่บ บ่ได้กินมันเกือบปีแล้วติพี่น้อง ช่วงนึงกินเร่งคือหยัง แซ่บนะครับ สี่กิโล สั่งมา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทครับ อืม สุดยอด พี่น้องเอ้ย ทั้งเหงื่อแตก อย่างตายออกแล้ว ทั้งเผ็ด สุดๆไปเลย อืม แซ่บ บ่หัดจักโต โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง กินให้อิ่มไปเลย เหลืออีกหลายครับ สั่งมาสี่กิโลเพื่อน้องเพื่อแม่เพื่อตา ตาก็กินบ่หลายครับ ยำ เลายำบ่ค่อยได้ทั้งที่มันบ่หยาบเด้นะครับ เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตามรายการของผมหากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับเด้อ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ